สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพาไปหาเงินนะครับ อันดับแรก ไปหาบิตคอยน์ก่อน แล้วมันก็จะได้เป็นเงินมานะครับ ที่จะแนะนำวันนี้ก็คือเนี่ยครับ btcspinner.io เพื่อนๆพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมา ตัวนี้นะครับมันจะเล่นได้หลายวิธีนะครับ มันก็จะมีทั้งเกม spinner faucet ทันทีมีหวยด้วย อันนี้ฟรีนะครับย้ำฟรีครับ อันดับแรกเราก็ไป spinner นี่ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครว่างๆก็อยากเล่น spinner นี่ก็ได้นะครับ มันก็จะไม่มีอะไร มันก็จะหมุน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 อย่างเงี้ยเราก็เอามือมาแตะมันก็หมุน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 อย่างเงี้ยครับก็ตัวเลขมันก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆถ้าหากว่าใครขี้เกียจหมุนนะครับ ก็มานี่ครับ นี่มา faucet นี่นะครับ faucet มันก็จะมีอันนี้มันก็จะมีให้รับนะครับ เดี๋ยวให้รับเหลือประมาณ 12 นาทีผมเพิ่งรับไปนะครับ อีก 2 นาทีก็จะมารับใหม่นะทีนี้มันก็จะมีหวยนะครับเนี่ยหวยตัวนี้เล่นหวยก็มีนี่ครับ มันก็จะหวยนี่คือไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะครับ ก็กดเข้าไปซื้อตัวไว้ ถ้ามันถูกมาก็ได้ 40,000 50,000 ซาโตชินะฮะทีนี้เราก็ถอนออกไป ถอนไปที่ Bitkub นะครับ อยากรู้ว่าเมนูถอนอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนี้ครับ กดเข้าไปตรงอีเมลของเรานี่นะครับ มันก็จะมีเมนูถอนขึ้นอยู่ตรงนี้ ถอนขั้นต่ำนะครับ 0.001 ถอนตัวนี้ ผมเพิ่งได้มาทายหวยถูกได้มา 40,000 ผมถอนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะครับ ถอนมาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เข้า Bitkub มาเรียบร้อยนะครับ ยอดนี้ ว่างๆเพื่อนๆเอาไปเล่นดูนะครับ ได้แน่นอนครับเนี่ยครับ มันเข้ามา เราก็จะไปดูที่ Bitkub อีกทีหนึ่งนะครับ อ้าวยอดเงินมาแล้ว ยอดเงินเข้ามายัง นี่นะครับ ยอดที่ถอนมา ทั้งหมด 233.46 สตางค์ คือยอดนี้นะครับ เข้า Bitkub ไปเรียบร้อยแล้ว และทีนี้เราก็ เวลาเราจะถอนออกจาก Bitkub นะครับ แล้วก็ อันนี้ต้อง ไปสมัคร Bitkub ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างให้ใครอยากเอา ไปสมัครก็เอาไปได้นะครับ ตัว Bitkub ตัวรองรับ หลังจากนั้นเราก็ไปถอนเข้าธนาคารนะฮะ เข้าธนาคารของเราก็คือเอาเงินมาไว้ตรงนี้ นะครับ ไว้ตรงนี้ก็ถอนตรงนี้ ง่ายๆกดถอนไปธนาคารของเราเลยนะครับนี่ครับ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ใครสนใจก็ สมัครไป ลองเล่นดูได้นะครับ ได้เงินจริงครับ